สวัสดีครับผมนอทบ้านกูเองวันนี้เราจะมารีวิวขนมญี่ปุ่นในมุมศิลปะกันนะครับอ่าออฟฟิศบ้านกูเองเนี่ยเพิ่งกลับมาจากญี่ปุ่นเนอะวันที่ผมไปซื้อของฝากเนี่ยที่ญี่ปุ่นเนี่ยมันก็จะมีขนมมากมายใช่ไหมผมก็ไปสังเกตอยู่อย่างหนึ่งว่าขนมญี่ปุ่นเนี่ยจะมีการใช้สีขั้วตรงข้ามเนี่ยมาออกแบบนะซึ่งมันปกติอยู่แล้วเนาะในการขายของอะไรสักอย่างเนี่ยการใช้สีขั้วตรงข้ามเนี่ยมันทำให้ขนมโดดเด่นเนาะบางคนอาจจะไม่รู้จักนะว่าสีขั้วตรงข้ามคืออะไรอ่าดูตารางนี้ปึ้งอ่าเราจะเห็นว่ามันจะมีสีที่อยู่ตรงข้ามกันเนาะเช่นเหลืองคู่กับม่วงเขียวคู่กับแดงส้มคู่กับน้ำเงินอะไรเงี้ยก็จะอยู่บนตารางนี้เนาะคนที่เรียนศิลปะมาเนี่ยเวลาจะออกแบบ packaging ให้ดูโดดเด่นดึงดูดเนี่ยก็จะใช้สีขั้วตรงข้ามเหล่านี้เพราะว่าสีที่มันอยู่ฝั่งตรงข้ามกันมากๆเนี่ยมาเจอกันปุ๊บเนี่ยมันจะทำให้เกิด contrast ทางตานะแบบว่าอุ้ยเด้งขึ้นมาสีมันแบบมาชนกันชัดเจนเหลือเกินเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็มีคู่สีหลากสีเลยนะมีขนมญี่ปุ่นคู่สีม่วงกับเหลืองนะมีขนมญี่ปุ่นคู่สีส้มกับน้ำเงินแล้วก็มีขนมญี่ปุ่นคู่สีเขียวกับแดงนะส่วนอีกเซตหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวเรามาอธิบายทีหลังนะโอเคทีเนี้ยปัจจัยในการเลือกใช้ล่ะจะต้องเลือกใช้ยังไงสมมุติว่าสีม่วงกับเหลืองเนี่ยจะใช้สีเหลืองเยอะกว่าหรือสีม่วงเยอะกว่าวัดจากอะไรวงจรสีเนี่ยมันจะแบ่งครึ่งเป็นโทนร้อนและโทนเย็นใช่ไหมแบ่งครึ่งกันปุ๊บทีเนี้ยผมสังเกตเห็นว่าสีโทนร้อนเนี่ยจะใช้กับขนมที่เป็นขนมคาวพวกอะไรที่มันแบบว่าไม่ใช่เป็นช็อกโกแลตไม่ใช่บลูเบอร์รี่อะไรเงี้ยเนี่ยมั้ยมันแบบทอดๆกรอบๆอาจจะหวานได้แต่อาจจะเน้นไปทางเค็มหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะแต่ส่วนฝั่งที่ใช้เป็นโทนเย็นนำเนี่ยก็คือขนมที่มีความหวานกว่าขนมที่ไม่จำเป็นต้องร้อนและอร่อยขนมที่แช่เย็นแล้วจะอร่อยกว่าอะไรเงี้ยอะนะอันนี้คือสิ่งที่ผมสังเกตเห็นอ่ะมาลองดูกันก่อนดีกว่าว่าจริงไหมตามที่ผมสังเกตเห็นมานะแต่ว่าก่อนที่จะไปดูขนมญี่ปุ่นแต่ละสีกันเนี่ยอยากจะบอกว่าตอนนี้ช่องบ้านกูเองเนี่ยมีคนดูเนี่ยเยอะนะแต่ว่าอะไรรู้ป่ะผมไปดูหลังบ้านมาว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นคนที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องบ้านกูเองเพราะฉะนั้นถ้าคุณดูอยู่เนี่ยแล้วคุณชอบดูคลิปแบบนี้หรือชอบดูคลิปแบบไหนของช่องบ้านกูเองก็ตามเนี่ยก็ฝากกด subscribe ให้ช่องบ้านกูเองด้วยนะครับจะได้เยอะกว่านี้นะตอนนี้เราใกล้จะล้าน sub แล้วก็มาช่วยกันกดให้หน่อยนะครับเนี่ยดูเนี่ยก็กดให้หน่อยแล้วกันนะขอบคุณมากนะอ่ะมาดูกันเลยดีกว่าสีคู่สีแรกเนี่ยผมจะไปเจาะที่สีม่วงเหลืองก่อนอ่ะ ลองสังเกตดูนะครับว่าจะเป็นอย่างที่ผมบอกเนาะในการออกแบบคู่สีม่วงเหลืองที่ใช้โทนร้อนมากกว่าอ่ายกตัวอย่างเช่นอันนี้ก็จะกลายเป็นขนมคาวใช่ไหมอ่ามันเป็นลูกชิ้นอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะที่มันแบบมันเป็นขนมที่ทอดมาอะไรเงี้ยนะส่วนอีกฝั่งนึงเนี่ยเป็นขนมน่าจะเป็นเยลลี่มั้งเยลลี่องุ่นใช่ไหมองุ่นเนี่ยเป็นอะไรที่เย็นๆกินได้เลยใช่ไหมอ่าไม่ต้องไปทอดไม่ต้องผ่านกรรมวิธีในการทอดอะไรเหล่านี้ก็ใช้สีม่วงนำอ่าอ่ะแล้วเหตุผลทำไมเขาถึงต้องทำแบบนี้นะทำไมเวลาเราเห็นสีที่เป็นโทนร้อนเนี่ยเยอะกว่าเราถึงรู้สึกว่าเป็นขนมคาวแต่เราเห็นสีที่เป็นโทนเย็นเยอะกว่าเราถึงรู้สึกว่าเป็นขนมหวานมันเกิดขึ้นมาจาก insight ของคนครับการออกแบบศิลปะเนี่ยสุดท้ายแล้วศิลปะมันก็ยึดโยงกับธรรมชาตินะว่าคนเนี่ยมี insight อะไรร่วมกันมายกตัวอย่างเช่นขนมคาวเนี่ยมันจะเกิดขึ้นมาจากหุงอุ่นตุ๋นต้มนึ่งใช่ไหมใช้กรรมวิธีในการทอดเอยอะไรเอยของเหล่านั้นเราจะเห็นอะไรเราจะเห็นไฟเราจะเห็นแสงแดดเราจะเห็นอะไรต่างๆเหล่านั้นที่มันทำให้รู้สึกว่ามันสดมันปี๊ดขึ้นมาอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่า สีโทนร้อนเนี่ยมันทำให้รู้สึกถึงขนมคาวมากกว่า ส่วนสีโทนเย็นเนี่ยตาม insight เราเราเห็นผลไม้จากตาเลยใช่ไหมเห็นองุ่น เห็นบลูเบอร์รี่ พอเป็นสีม่วงปุ๊บรู้สึกถึงความเป็นบลูเบอร์รี่รู้สึกถึงความหวานนะใช่ไหมโอเคอ่ะเรามาลองดูกันดีกว่าว่าแพ็กเกจข้างนอกเป็นอย่างนี้ แล้วข้างในมันจะเป็นขนมคาวจริงหรือเปล่านะอันนี้เป็นชิ้นแรกอ่ะเหมือนจะเป็นลูกชิ้นโมจินะไม่ใช่ของหวานอ่ะเออจะเป็นของจืดๆใช่ไหมโมจิแล้วโมจิเนี่ยที่เป็นทอดแบบนี้เป็นลูกชิ้นแบบนี้เขาจะเอาไปใส่ในอะไรในของคาวใช่ไหมพวกแบบเออราเมงอุด้งอะไรอย่างงี้ใช่ไหมหรือแบบว่าใส่กับโชยุอะไรเงี้ยอ่ะแต่โมจิเนี่ยถ้าจะเป็นของหวานเนี่ยมันก็จะเป็นอีกแบบโมจิกับถั่วแดงไงฉะนั้นถ้าเกิดสมมุติเราจะขายโมจิกับถั่วแดงเนี่ย packaging มันอาจจะนำถั่วแดงมาเป็นสีหลักอ่ะเป็นสีม่วงใช่ไหมแต่พอแพ็กเกจเป็นสีเหลืองปุ๊บเรารู้สึกว่าอ๋อนี่มันเป็นโมจิที่เอาไว้ใส่ในอาหารคาวเว้ยนะอ่ะนะแตกต่างกันแล้วไหนม่วงอ่ะพี่นี่เขาใส่มาแค่นี้นะเพราะว่าพอเรามีสีม่วงขึ้นมาเนี่ยมันทำให้ตามันจะเป็นแบบปุ๊บอยู่ตรงนี้มีอะไรที่จำเป็นต้องอ่านอ่ะเช่นแบบว่าเอ้ยต้องเข้าเว็บสี่สิบวินะอะไรเงี้ยเขามีเขียนอยู่อะไรสำคัญแล้วก็ใส่สีตรงข้ามเข้าไปให้สายตามันนำไปนะอ่าเป็นต้นนะ ปึ๊สเปิดมานี่คือกลิ่นโมจิหึ่งเลยนะนะข้างในเป็นแบบนี้อ๋อก็คือเป็นชิ้นโมจิเลยนะแต่ตรงนี้มันจะมีแบบเหมือนแป้งทอดด้วยมันคืออะไรวะ อ่านี่ไงเขาให้ห่อเองเนาะกูนึกว่าเป็นโมจิที่ทอดมาแล้วแล้วก็เลยเป็นแบบนี้นะก็คือจะเป็นก้อนโมจิใช่ไหมแล้วเอามาพันกับน่าจะเป็นแผ่นแป้งทอดนะใช่ไหมอย่างเงี้ยแล้วก็เอาไปทำให้ร้อนเนาะโอเคอ่ะงั้นเดี๋ยวเข้าเวฟแล้วกินให้ดูสักชิ้นหนึ่งแล้วกันนะนี่โอ้โหอันนี้ลองไปเข้าเวฟมานะเชียน่ากินศาสตร์นะแต่กลิ่นมันเค็มๆนะกูว่าไอ้แป้งตัวรอบนอกเนี่ยน่าจะเป็นรสเค็มแหละน่าจะปรุงรสมาแล้วนะโห อืม อืม อู้ อร่อย เค็มเค็มอร่อยเลยเฮียอร่อยมาก อืม เฮียดีสัตว์โอเคแต่กี้ลองกินแล้วอร่อยมากอันนี้ให้สิบเต็มสิบเลยนะเออถ้าใครอยากลองกินก็มึงบินไปญี่ปุ่นแล้วกัน อ่ะมาดูอันต่อมาอันเนี้ย คือดูข้างนอกเนี่ยกูไม่รู้เลยแม่งขายเฮียอะไรเนี่ยกูไม่รู้เลยว่าทฤษฎีกูเนี่ยมันตรงจริงไหมด้วยซ้ำนะมันม่วงเหลืองก็จริงแล้วกูเห็นว่าสีเหลืองเนี่ยมันเด่นกูเลยคิดว่ามันน่าจะเป็นแบบแท่งเวเฟอร์อะไรสักอย่างมั้งมาลุ้นกันว่าทฤษฎีกูมันถูกไหมว่ามันไม่ใช่ขนมหวานนะโอเค อ่าฉีกออก อ่ามาดูกัน อืมเนี่ย เฮ้ยคืออะไรวะเนี่ยเฮ้ยเหมือนมันจะเป็น feel ปลาเส้นนะ ปั๊บอ่านี่โหแปลกแบบนี้ไม่เคยเห็นขนมไทยเป็นแบบนี้เลยนะอะไรวะเนี่ย เป็นเหมือนปลาเส้นฟิชโชแต่ปกติแล้วมันจะเป็นเส้นยาวๆผอมๆอันนี้เป็นแบบชิ้นจัตุรัสนะ อืม ก็คือ ฟิชโชแต่ว่าจะมีความแบบเผ็ดนิดๆชีสๆอร่อยเลย อืมดีนะนี่ถ้าดูจาก texture เขาอ่ะมันจะมีความแบบเหมือนผงพริกอะไรสักอย่าง อืมเด็กๆกินได้นะเผ็ดแบบว่าให้เด็กกินเผ็ดครั้งแรกโอ้กูกินเผ็ดได้แล้วอะไรเงี้ยทฤษฎียังถูกต้องอยู่ยังเป็นขนมที่เป็นขนมคาวนะอ่าต่อมาอันนี้เห็นชัดเลยเป็นเยลลี่แน่นอนนะสีม่วงนะโอเคอ่านี่ก็คือรสองุ่นใช้ม่วงนำเหลืองตามนะถ้าเราเห็นสีเหลืองล้วนเนี่ยเราจะรู้สึกว่ามันเปรี้ยวต่อให้เป็นรสองุ่นเนี่ยกูจะไม่เชื่อแล้วว่ามันเป็นเยลลี่หวานมันต้องเป็นเยลลี่เปรี้ยวใช่ไหมเลมอนเลมอนเป็นสีเหลืองแม่งไม่หวานนึกออกไหมเราจะไม่ค่อยรู้สึกว่าสีเหลืองเนี่ยมันหวานนะเรารู้สึกมันเปรี้ยวอ่ะเดี๋ยวมาลองกินรสชาติกันดูว่าม่วงเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะ อืมนี่โอ้โหข้างในสีซีดเชีย อืม อืมก็คือเยลลี่หวานๆนะไม่หวานได้ไงมันดูผงน้ำตาลเลยเหี้ยเต็มเลย น้ำตาลล้วนนะอืม โอเคอ่ะคือดียังถูกอยู่ หวานแต่ว่าบางทีแล้วเราต้องดูด้วยนะว่าไม่ใช่ว่าแบบใช้สีวันนะเย็นปุ๊บแล้วมันจะหวานแน่นอนอะไรเงี้ยมันต้องดูเฉดด้วยนะบางทีแล้วถ้าเป็นม่วงแต่เป็นม่วงอ่อนเนี่ยมันอาจจะเป็นหวานอมเปรี้ยวนึกออกไหมเออแต่ถ้าเป็นม่วงเข้มเนี่ยมันมักจะเป็นหวานนะนึกออกไหมอ่ะมาดูนี่กัน อืมอันนี้เหมือนเลียนแบบองุ่นมาเลยคือเป็นเยลลี่ที่เหมือนจะมีเจลาตินมั้งแต่มันเหมือนเปลือกองุ่นอะนะ เดี๋ยวกัดครึ่งให้ดู คือมันจะมีเปลือกข้างนอกเหมือนปีโป้กัมมี่นะ แล้วคือดูขนมจริงๆเนี่ยสีข้างในขนมก็เป็นสีม่วงใช่ไหมม่วงทั้งอันเลยใช่ไหม แต่แพ็กเกจแม่งอะไอเนื้อสีเหลืองอย่างเงี้ยมึงมาจากไหน <laughs> มันไม่จริงใช่ไหมขนมจริงไม่มีเลยแล้วทำไมเขาถึงใส่สีเหลืองอะเอามันโดดเด่นไงถ้ามันม่วงหมดเลยเนี่ยมันจมๆดูไม่ค่อยรู้เรื่องไม่ค่อยโดดเด่นวางในเชลฟ์เนี่ยมันก็จะไม่เด้งออกมาแต่พอมีสีเหลืองปุ๊บเนี่ยใส่กรอบเหลืองให้หน่อยนะให้มันแบบคัดขึ้นมาสมมุติว่ามันวางในมุมมืดแห่งหนึ่งเนี่ยสีม่วงๆเนี่ยมีกรอบสีเหลืองปุ๊บอ่ามันมันตัดนำตาขึ้นมาเราเห็นว่าโอ้ขนมอืมอันนี้ก็ดีกินง่าย นี่หวานกว่านู้นอีกอ่ะพอพูดถึงหวานกว่านู้นเนี่ยสังเกตไหมว่าอันเนี้ยหวานกว่าอันเนี้ยมีเปรี้ยวนิดเดียวอย่างที่ผมบอกเลยกี้ว่ามันต้องดูเฉดด้วยนะว่าถ้าเป็นหวานล้วนเนี่ยมันจะเป็นโทนเย็นแบบเข้มใช่ไหมม่วงเลยฮะแต่ถ้าเป็นหวานอมเปรี้ยวนิดๆเนี่ยเฉดมันจะอ่อนกว่าให้รู้สึกว่าอ๋อมันไม่ได้หวานจ๋าขนาดนั้นจ้าอะไรเงี้ยอ่ะมันก็จะเป็นแบบถัดเฉดขึ้นมาให้สว่างขึ้นนิดนึงนั่นเองนะโอเคสีม่วงเหลืองก็จบไปนะต่อมาเรามาลองดูสีส้มน้ำเงินกันบ้างอ่านะอ่ะสีส้มนะอันนี้เป็นส้มน้ำเงินอ่ะลองสังเกตดูว่าสีส้มเนี่ยจะมีปริมาณเยอะมากเลย แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ และสีน้ำเงินเนี่ยจะมีอยู่แค่วงกลมตรงนี้อ่าข้างหลังเนี่ยก็เหมือนกันนะอะไรที่จะใส่ข้อมูลใส่เนื้อหาเนี่ยเขาก็จะตัดนำสายตาด้วยสีคู่ตรงข้ามก็คือสีน้ำเงินนะส่วนแพ็กเกจโดยรวมเนี่ยจะเป็นสีส้มนะอ่านี่เหมือนโดโซะเลยนะมันจะเป็นอะไรแป้งๆที่รู้สึกว่ามันเป็นของคาวซะมากกว่านะทฤษฎีกูถูกต้องนะเออ อ่าโอเคอุ้ยไอ้เหี้ยชิ้นเล็กมากแล้วก็วิธีการแพ็คเนี่ยแปลกประหลาดมากกูไม่เคยเห็นมาก่อนเลยแม่งแพ็คเหมือนลูกอมอ่ะเฮ้ยเออเนาะ หน้าแพ็กเกจดูแบบดูบ้านๆนะหน้าแพ็กเกจหลักอะแต่ว่าพอเข้ามาข้างในเนี่ยเออมันไม่เหมือนไทยจริงๆนะเออวัฒนธรรมการกินไม่เหมือนกันนี่อ่า กินง่ายนะกินง่ายโอเคดึงขึ้นมานิดนึงปุ๊บมันหลุดเลยคลายเลยนะ อ่าตัวแพ็คตรงนี้ก็ยังเป็นสีส้มอยู่นะอ่าถ้าแพ็คนี้เป็นสีน้ำเงินอ่ะเป็นไงรู้สึกว่าไอ้ที่นี่แม่งหวานหรือเปล่าอะไรเงี้ยอันนี้แพ็กเกจหลักเนี่ยใช้สีส้มให้รู้สึกว่าเป็นขนมคาวแต่ว่าต้องมีสีน้ำเงินเพื่อให้โดดเด่นแต่แพ็คข้างในเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องโดดเด่นแล้วเพราะมันอยู่ข้างในแปลว่ามึงซื้อไปแดกแล้วนึกออกไหมอ่ามาลองชิม อืม ก็โดโซะอืม อร่อยอืม อ้าวมาดูชิ้นต่อไปเหมือนจะเป็นก้อนแป้งและข้างในโบโบนะคิดว่าก็มีมาสคอตของเขาที่เป็นตัวขนมของเขาเองแล้วก็สีส้มนำนะอ่าเป็นขนมแบบทอดๆแน่นอนใช่ไหมอ่าแล้วก็มีสีน้ำเงินมาตัดความโดดเด่นหน่อยเนี่ยอย่างเช่นเนี้ยเป็นชื่อยี่ห้อใช่ไหมอันนี้อาจจะกูไม่รู้เขียนอะไรมันอาจจะเป็นแบบ subhead เป็นแบบบอกว่าสิ่งนี้คืออะไรอะไรเงี้ยอันนี้อาจจะเป็นเครือบริษัทใหญ่มั้งใช่ไหมแบบขนมยี่ห้อนี้อยู่ในเครือนี้เออเช่นป๊อกกี้อยู่ในแบรนด์กูลิโกะอะไรเงี้ยอ่านะอ่าแล้วก็มีฉาบสีน้ำเงินข้างหลังให้หน่อยให้แบรนด์ใหญ่เนี่ยเขาเด้งออกมานะคือขนมญี่ปุ่นเนี่ยไม่รู้เป็นไรข้างหลังเนี่ยเขาชอบเขียนวิธีการแกะนะเขาดูใส่ใจในวิธีการแกะเหลือเกินซึ่งดีนะซึ่งดีแบบอ่าโอเคฉีกมาปุ๊บไออันตะเกียซองใหญ่แต่ข้างในเป็นซองเล็กอันเนี้ย ข้างนอกดูซองเล็กแต่ข้างในแม่งซองเบลเลอร์เลยนะซองใหญ่นะโอเคโอเคอ่ะเรามาลองชิมกันดีกว่า รสด่วนเออเชี่ยเหมือนแมลงอะไรสักอย่างอะ อืมอืมก็เป็นขนมเค็มๆนะแล้วข้างในกลวงนี้นี่ก็เป็นถั่ว อืมถั่วนี่ไม่ปรุงเลยถั่วจืดๆมาเลยสงสัยเอาไว้ดับเลี่ยนมั้งก็โอเคก็สุดท้ายแล้วทฤษฎีก็ยังถูกต้องอยู่นะเป็นขนมคาวอยู่ อ่ะมาอันต่อมาครับนี่มองแวบแรกคุณนึกว่าโดเรมอนหรือเปล่าหน้าแม่งเหมือนโดเรมอนจัดๆอ่ะ <laughs> ดูหน้ามันเลยแล้วผมรู้สึกว่าแพ็กเกจญี่ปุ่นเนี่ยมันฉีกง่ายกว่าของไทยยังไงไม่รู้อ่ะมันแบบมันดึงปึ๊ดดึงปึ๊ดทุกอันเลยอ่ะ อ่านะ อันนี้ดูจากรูปทรงผมคิดว่าน่าจะเป็นพวกเหมือนขนมข้าวโพดอ่ะขนมที่มันแบบเป็นสีเหลืองแล้วเป็นกรวยอ่ะนะใช่ไหมอ่าขนมพวกนั้นก็จะเป็นขนมแบบทอดๆไงนะพอเป็นขนมทอดๆล้วนๆแล้วไม่ได้เคลือบช็อกโกแลตอ่ะก็จะให้ความรู้สึกเป็นขนมคาวนะดูจากแพ็กเกจเนี่ยครั้งนี้จะใช้เอ่อการ drop นะสีน้ำเงินเนี่ย drop ให้มันผสมขาวกลายเป็นสีฟ้านะแต่ว่ามันก็ยังเป็นคู่สีส้มน้ำเงินอยู่นะโอเคอ่าอุ้ย เหมือนจะมีสาหร่ายด้วยอ่างั้นแปลว่าเค็มชัวร์ใช่ไหม อ่าเนี่ย น่ารักดีนะเออมันจะเหมือนในขนมข้าวโพดบ้านเราอ่ะแต่ของของเรามันจะใหญ่ใช่ไหมเออแล้วมีรูกลวงเหมือนกันแต่ว่าจะเป็นรูแบบเล็กๆนะโอเคคิดว่าเค็มแหละ อืม อร่อยเค็มแบบเหมือนกินพวกอาหารญี่ปุ่นอ่ะอาหารแบบพวกด้งญี่ปุ่นอะไรเงี้ยเหมือนราดซอสของญี่ปุ่นลงไปอ่ะอร่อยเลยมันมันไม่เหมือนขนมข้าวโพดบ้านเราเหมือนเป็นพวกขนมที่พยายามจะเลียนแบบรสชาติอาหารคาวอ่ะนะ อ่าแต่เมื่อกี้คือส้มนำน้ำเงินตามใช่ไหมอ่าเป็นส้มเป็นหลักเรามาลองดูแพ็กเกจที่น้ำเงินนำส้มตามบ้างอ่านะเป็นป๊อกกี้ดูจากภายนอกเนี่ยเรารู้แล้วว่ามันเป็นช็อกโกแลตนะยังไงก็หวานคือบางทีแล้วบางคนจะถามมันขนมก่อนหน้านี้ก็เป็นแป้งเหมือนกันนี่ก็เป็นแป้งมัน make sense ตรงไหนอะไรเงี้ยแต่ต้องดูก่อนด้วยว่าแป้งอันนู้นมันเป็นแป้งล้วนแล้วโรยผงอะไรสักอย่างที่ทำให้รู้สึกเค็มใช่ไหมแต่เนี่ยเป็นแป้งที่เคลือบช็อกโกแลตนะมันก็จะหวานแน่ๆนึกออกไหมเออป๊อกกี้ช็อกโกแลตแอลมอนด์นะก็อย่างที่เห็นว่าแพ็กเกจจะเป็นสีน้ำเงินเลยสีน้ำเงินเนี่ยอาจจะให้ความรู้สึกหรูหราด้วยนะเพราะว่าพอใส่แอลมอนด์เนี่ยก็รู้สึกแบบเฮ้ยมันต้องแพงไหมอะไรเงี้ยเออแต่ว่าก็ยังใส่สีส้มเข้ามาเพื่อแบบให้รู้สึกว่ามีความโดดเด่นอะหรือแม้แต่ตัวแท่งพวกนี้มันก็ยังเป็นสีส้มนะเออนึกออกไหมคือถ้ามันไม่มีเลยเนี่ยมันอาจจะรู้สึกไม่เด้งพอนะยิ่งพอเป็นของกินอะสีพวกสีน้ำเงินสีฟ้าอะไรพวกนี้มันไม่ค่อยมีอยู่ในของกินจริงเท่าไหร่น้อยมากมีดอกอัญชันมั้งซึ่งดอกอัญชันก็ไม่ได้แดกเข้าปากทันทีอะไรเงี้ยเออเพราะนั้นแพ็กเกจที่เป็นสีน้ำเงินเนี่ยเลยจำเป็นต้องใส่สีส้มเข้าไปด้วยนะเพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยมันจะไม่รู้สึกถึงของกินอ่ะจะรู้สึกถึงของใช้ซะมากกว่านะโอเคอะไรนี้ก็คือพอใส่สีส้มเข้ามาปุ๊บดูดีเลยดูแบบเฮ้ยหรูแล้วก็น่าจะหวานนะหวานแบบขมๆหน่อยแล้วพอเขาใช้ gradient เนี่ยสีส้มที่ gradient มาหาสีน้ำเงินเนี่ยมันจะมีจุดที่ merge กันแล้วมันจะกลายเป็นสีม่วงด้วยนะอ่าพอมีสีม่วงมาช่วยปุ๊บมันก็ทำให้รู้สึกว่ากินง่ายขึ้นอีกนิดนึงนะเออแล้วก็พยายามจะแบบถมถมถมสีส้มเนี่ยกระจายไปตามแพ็กเกจเพื่อให้รู้สึกว่ากินง่ายขึ้นนะโอเคอ่ะมาลองดูกันครับ นี่วิธีการแกะป๊อกกี้ญี่ปุ่นไม่เหมือนของไทยนะ อ่าเป็นแกะแบบนี้อ่าอ่ะพอเป็นข้างในปุ๊บกลายเป็นสีทองอ่าให้ความรู้สึกถึงความหรูหรานะอ่าอย่างที่ผมบอกว่าแอลมอนด์มันจะแบบพอเป็นขนมปุ๊บรู้สึกถึงมีความราคาแพงนิดนึงอะไรเงี้ยอ่ะอ่ะเรามาลองฉีกกันดูเนี่ยวิธีการฉีกมีหลากหลายมากเลยนะป๊อกกี้เห็นไหมผมบอกแล้วว่าขนมญี่ปุ่นเนี่ยไม่จะต้องบอกวิธีการแกะให้ได้เลยไม่รู้ทำไมนะเป็นความใส่ใจอะไรบางอย่างของเขานะนี่ป๊อกกี้ญี่ปุ่นแปลกมากให้แกะจากด้านหลังอย่างนี้อ่าแล้วคุณก็จะหยิบกินได้เลยนะ อุ้ยทำไมแท่งมันสั้นจังเลยแท่งแค่นี้เองอ่ะเออสั้นดีนะดูกินง่ายดีโอเค อืมหวานเลยหวานแบบขมๆหวานแบบสุขุมสุขุมก็เข้ากับสีน้ำเงินดีนะ อ่ะเห็นไหมว่าสีส้มน้ำเงินเนี่ยใช้โทนร้อนก็คือสีส้มนำเนี่ยมันก็จะเป็นของที่เป็นขนมเค็มนะขนมคาวใช่ไหมแต่พอใช้สีน้ำเงินนำส้มปุ๊บกลายเป็นขนมหวานขึ้นมาทันทีเลยเห็นไหมอ่าเห็นไหมทฤษฎียังถูกอยู่ตอนนี้ยังไม่มีอะไรบั๊กนะครับ โอเคสีต่อมาที่จะให้ดูเนี่ยคือสีเขียวแดงนะสีเขียวแดงเนี่ยจะมีความยากกว่าก่อนหน้าสองสีนั้นนิดนึงตรงที่อย่างที่บอกว่ามันคือเรื่องของ insight ใช่ไหมเวลาเราจะเอาสีมาออกแบบเนี่ยบังเอิญไอ้สีโทนร้อนโทนเย็นเนี่ยของเขียวแดงเนี่ยมันเป็นสีเทาทั้งคู่เวลาเราเอาสีอะไรสีหนึ่งเนี่ยไปปรับค่าให้มันเป็นขาวดำเนี่ยเราจะเห็นว่ามันออกขาวหรือมันออกเทาหรือมันออกดำนะถ้าน้ำเงินม่วงเนี่ยมันจะออกดำใช่ไหมถ้าส้มกับเหลืองเนี่ยมันจะออกขาวใช่ไหมแต่แดงกับเขียวเนี่ยมันเป็นสีที่ถ้าปรับเป็นขาวดำเนี่ยมันจะเทาทั้งคู่เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกว่าเรื่องเฉดว่าถ้ายิ่งเฉดสว่างเนี่ยมันจะยิ่งรู้สึกถึงความทอดความร้อนมันจะยิ่งรู้สึกถึงความเค็มเป็นอาหารคาวเป็นขนมคาวแต่พอยิ่งสีเข้มมากเท่าไหร่เนี่ยโทนเข้มมากเท่าไหร่มันจะยิ่งรู้สึกถึงความหวานเนาะเพราะฉะนั้นพอเป็นสีที่มันเทาทั้งคู่เนี่ยมันอาจจะเริ่มสื่อสารยากแล้วว่าอันนี้มันคือขนมหวานหรือคาวนะลองมาดูกันดีกว่าอันนี้ อ่าแต่ถ้ามันแดงแป๋นมาทั้งซองเงี้ยเรารู้สึกไงรู้สึกแบบเผ็ดร้อนใช่ไหมเออร้อนแรงเลยนะคู่เขียวกับแดงเนี่ยถ้าไปอยู่เดี่ยวๆเนี่ยมันอาจจะเป็นขนมหวานหรือขนมคาวก็ได้นึกออกไหมยกตัวอย่างเช่นขนมป๊อกกี้ใช่ไหมเป็นสีแดงเป็นตัวนำโดยไม่มีสีคู่ตรงข้ามเขียวเนี่ยมันก็เป็นขนมหวานได้ไม่จำเป็นต้องเป็นขนมคาวนึกออกไหมแต่ว่าพอแดงกับเขียวมาอยู่ด้วยกันเมื่อไหร่เนี่ยมันจะเป็นสีตามธรรมชาติแหละเราจะให้ความรู้สึกถึงอาหารคาวได้มากยิ่งขึ้นยกตัวอย่างเช่นพิซซ่าอะไรเงี้ยที่มันจะเป็นแบบมีแดงเยอะๆแล้วมีเขียวโรยๆอะไรเงี้ยหรือแบบว่ากะเพราพริกเผ็ดๆอะไรเงี้ยสีแดงพออยู่คู่กับสีเขียวที่น้อยๆเมื่อไหร่เนี่ยจะรู้สึกถึงความเป็นขนมคาวขึ้นมานะอ่าอย่างเช่นอันนี้คารามูโจอันนี้ยี่ห้อคารามูโจเลยนะอ่าของไทยมันจะเป็นแผ่นนะแต่ของญี่ปุ่นเป็นแท่งๆอย่างนี้โอเคอ่ะมาลองกินกันดูครับกูชอบอียายคารามูโจมากเลยหน้ามันตลกอ่ะ มันเหมือนอะไรไม่รู้อะหน้าเหมือนหมามาดูกันว่าคารามูโจญี่ปุ่นจะเผ็ดสู้ได้ครึ่งของไทยหรือเปล่าอันนี้คือรส hot แล้วนะรส hot นะหยิบมาปุ๊บแม่งสีซีดปัดเลยสัสมันดูไม่เผ็ดเลยอะถ้าเป็นของไทยหยิบออกมาแม่งต้องแบบผงปาปริก้าแบบแดงๆมาแล้วใช่ไหมกูยังไม่เชื่อมันเผ็ดนะแต่ว่ามันเป็นขนมคาวแน่ๆ ไม่เผ็ดเลยไม่เผ็ดเลยแบบเลยอ่ะคนญี่ปุ่นเขาไม่ค่อยกินเผ็ดเนาะแต่ว่าคารามูโจ้เนี่ยยังไงก็อร่อยอยู่แล้วเนาะอืม ชื่อดียังถูกต้องครับมันยังเป็นขนมคาวนะอ่ะต่อมาครับยี่ห้อเพลสนะอ่ารสมะเขือเทศ อืมนะก็จะเป็นแป้งเค็มๆเหมือนเพลสรสพิซซ่าบ้านเราเลยนะ อร่อยเดี๋ยวคุณจะหยิบแบบนี้ก็ได้นะครับอืม แบบวางได้ไงนะเพราะว่า ตัวซองบ็อกกี้เนี่ยถ้าวางเนี่ย มันก็จะแบบหยิบยากใช่ไหมแต่ถ้าเสยสี่สิบห้าองศาอย่างนี้ขึ้นมาก็หยิบง่ายกินง่ายนะ ขนมคาวชิ้นต่อมาครับเป็นก้อนแป้งบวมๆอันสักอย่างหนึ่งอย่างที่เห็นว่าโลโก้ของเขาเนี่ยจะใช้สีแดงใช่ไหมเออแต่ว่าจะพยายามสอดแทรกสีเขียวขึ้นมานิดนึงในในกระจายในจุดต่างๆเพื่อให้มันนำตามมากขึ้นอ่ะถ้าไม่มีสีเขียวเนี่ยมันก็เด่นแล้วนะสีแดงแต่ถ้าเรามีสีเขียวเนี่ยมันทำให้แบบคันๆตาแล้วแบบหันไปมองนิดนึงอ่ะทุกอันเนี่ยจะเติมสีเขียวเข้าไปหมดเลยแต่ว่าแต่ละแพ็คเนี่ยสีเขียวจะต่างกันไปนะบางอันก็เป็นต้นไม้บางอันก็เป็นแค่หญ้าบางอันก็เป็น เป็นต้นไม้เหมือนกันบางอันก็เป็นแบบผมสิงโตเลยขนสิงโตซะงั้นมีอันล่างนี่คือแม่งหลุดหลุดโทนจัดอยู่ๆก็เป็นสีน้ำเงินนะแล้วก็อย่างที่บอกว่าสีเทานะพอมันเป็นเฉดเทาเนี่ยอย่างที่บอกว่าไม่รู้ว่าคาวหรือหวานง่ายของเพลสตะเกียคือใช้สีขาวมาช่วยให้มันเป็นของขนมคาวมากยิ่งขึ้นของอันนี้คือกูเจาะทะลุเลยอ่ะพอเจาะทะลุปุ๊บก็จะเห็นเปอร์เซ็นต์สีแดงและสีเขียวน้อยลงนะเออแล้วก็ยิ่งเห็นชิ้นส่วนข้างในที่เป็นขนมขาวๆเนี่ยมันยิ่งรู้สึกถึงความแบบคาวขนมคาวแป้งๆอ่ะลองชิมดูไม่รู้มันคืออะไรวะ อันนี้หวานว่ะทฤษฎีผิดละ คือตามทฤษฎีเนี่ยมันเป็นแบบที่กูพูดนึกออกไหมแต่ว่าพอเอามาใช้ออกแบบจริงๆเนี่ยบางทีแล้วมันก็อาจจะเกิดอะไรแบบนี้ขึ้นได้สีเขียวและสีแดงเนี่ยมันเป็นสีที่เทาทั้งคู่มันสื่อสารยากว่าเป็นหวานหรือเป็นคาวแล้วก็บางทีแล้วเนี่ยเรื่องของการเลือกใช้เนี่ยมันเป็นเรื่องของไม่ใช่แค่นักออกแบบนะเป็นเรื่องของตัวเจ้าของแบรนด์ด้วยว่าสุดท้ายแล้วเขาเคาะที่จะเอาแบบนี้โอเคแหละตามทฤษฎีเนี่ยสีโทนร้อนเนี่ยมันจะรู้สึกถึงอาหารคาวสีโทนเย็นรู้สึกถึงอาหารหวานแต่ว่าก็ลูกค้าที่เป็นเจ้าของแบรนด์มันจะเอาแบบเนี้ยเขาชอบแบบเนี้ยมันก็เป็นสิทธิ์ของเขาเนอะไหมเออส่วนสื่อสารไม่สื่อสารเนี่ยสุดท้ายแล้วมันอาจจะอยู่ที่การตลาดก็ได้เนอะไหมการตลาดสื่อสารมากพอว่าอันนี้หวานอันนี้คาวหรือการตลาดทำให้มันเป็นกระแสทำให้มันฮิตติดถล่มทลายในกลุ่มวัยรุ่นเพราะนั้นสีอาจจะไม่ได้สำคัญแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าจำเป็นที่ต้องใช้สีคู่ตรงข้ามในการสื่อสารในการทำแพ็กเกจเสมอไปนะและนอกเหนือจากขนมตรงเนี้ยเอาจริงแล้วในขนมที่ญี่ปุ่นน่ะชอบมีสีแบบเจ็ดสีในแพ็กเกจเดียวอ่ะฟอนต์แบบปุ้ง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 อะไรเงี้ยเยอะเหมือนกันนะไอ้พวกนั้นคือดูแล้วไม่รู้เลยแม่งจะสื่อเหี้ยอะไรก็มีเยอะเหมือนกันนะโอเคเพราะนั้นวันนี้เอามาให้ดูแต่แพ็กเกจที่ใช้ทฤษฎีนี้ในการจับนั่นเองนะโอเคโอเคอ่ะต่อมาครับเป็นสีเขียวแดงเขียวนำนะเขียวนำมันก็ควรจะหวานใช่ไหมเพราะว่าสีเขียวเป็นสีฝั่งโทนเย็นใช่ไหมอันนี้ก็คือรู้เลยคิดแคทชาเขียวใครๆก็เคยแดกนะเพราะฉะนั้นหวานชัวร์นะไม่ต้องแกะยังรู้เลยนะอืมเผื่อไปเป็นของฝากได้นะอันนี้กูไม่แกะแล้วกัน <laughs> อ๋อนี่ดูดิข้างหลังเขามีบอกด้วยนะว่าซองแพ็กเกจคิทแคทของอันเนี้ยสามารถพับกลายเป็นนกอันนี้ได้ซึ่งเป็นนกที่มีความหมายดีๆของญี่ปุ่นอะไรเงี้ยนะอืมโอเคอ่ะแต่ทีนี้ทฤษฎีที่เราบอกเนี่ยต้องบอกก่อนว่าสีที่เราเลือกมาเนี่ยมันเป็นแค่สามคู่สีเนอะที่เด่นๆเห็นชัดๆเลยว่าอยู่คู่ตรงข้ามกันด้วยโทนร้อนโทนเย็นอะไรเงี้ยแต่ว่าที่จริงแล้วเนี่ยสีคู่ตรงข้ามเนี่ยมันมีทั้งหมดหกคู่นะไม่ใช่แค่สามคู่นี้เพราะฉะนั้นมันจะมีสีที่แยกย่อยลงไปอีกแล้วมันอาจจะใช้ทฤษฎีนี้มาจับไม่ได้นะก็มีเหมือนกันผมจะลองยกตัวอย่างวงจรสีมันจะมีสามขั้นเนอะแดงเหลืองน้ำเงินเนี่ยเป็นสีขั้นที่หนึ่งขั้นที่สองเนี่ยมันจะเป็นเขียวส้มม่วงเกิดจากการที่เอาสีขั้นที่หนึ่งมาผสมกันทีเนี้ยการสื่อความหมายอ่ะยิ่งละเอียดลงไปเนี่ยมันจะยิ่งสื่อความหมายยากขึ้นเรื่อยๆนะไหมมันจะเกิดสีขั้นที่สามจากการที่เอาสีขั้นที่หนึ่งกับสีขั้นที่สองมาผสมกันก็มีนะกลายเป็นสีขั้นที่สามเวลาสีขั้นที่สามมันเอามาคู่ตรงข้ามมันเนี่ยบางทีมันไม่ชัดเจนแล้วว่าอันนี้คือหวานหรือคาวยกตัวอย่างเช่นคู่สีนี้ครับ คู่สีเขียวเหลืองที่เป็นสีคู่ตรงข้ามกับสีม่วงแดงอ่านะเขียวเหลืองเนี่ยมันอยู่โทนร้อนก็จริงแต่มันเปรี้ยวจัดเลยถูกไหมมันสื่อสารไปถึงความเปรี้ยวซะมากกว่าเพราะว่า insight ของคนเนี่ยมันติดไปกับมะนาวถูกไหมเอออันนี้เป็นขนมกรอบใช่ไหมตามหลักแล้วมันควรจะเป็นขนมคาวแต่ว่าอันนี้ก็คงจะเป็นรสเปรี้ยวหรือเปล่า ถ้าแดกไม่เปรี้ยวนี่คือจบเลย กินเนี่ยเหมือนเทสโต้ซองสีม่วงเลยที่มันเป็นรสเปรี้ยวอ่ะอันนั้นน่ะก็เป็นม่วงที่ออกม่วงแดงใช่ไหมมันจะรู้สึกถึงความแบบจี๊ดจ๊าดเปรี้ยวเนี่ย อืม ก็เป็นเปรี้ยว แบบญี่ปุ่นรสชาติเปรี้ยวนำเลยแต่เปรี้ยวไม่เท่าของไทย อืมเปรี้ยว รสชาติแบบมะนาวขวดอ่ะแบบใช่เลยอ่ะ เฮ้ยกินไปกินมากูน้ำส้มสายชูแล้วอะไรเนี่ยมันฝรั่งรสน้ำส้มสายชูนั่นเหมือนกัน พอเป็นอันนี้ปุ๊บเป็นเยลลี่นะเราก็รู้ได้เลยว่ามันไม่ใช่เยลลี่หวานแต่มันต้องเป็นเยลลี่เปรี้ยวนะอ่ะลองดู อ่าฮะอุ้ยหน้าตาประหลาด อืม เปรี้ยวเลย อุ้ยมีแบบรูปร่างเป็นแตงโมด้วย อืมอ่ะเห็นไหมว่าพอเป็นสีนี้ปุ๊บคู่สีคู่หนึ่งที่จะหลุดจากทฤษฎีเพราะว่ามันไม่ได้สื่อสารหวานหรือคาวแต่มันสื่อสารเปรี้ยวนะอืมยังไงถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็คอมเมนต์มาหน่อยแล้วกันว่า อี พี ต่อไปเนี่ยอยากจะเห็นอะไรในมุมศิลปะอีกนะแล้วก็ตอนนี้ผมมีเสื้อนี้มานำเสนอครับนี่เวลาเราพูดถึงอะไรญี่ปุ่นญี่ปุ่นเราก็ต้องมีเสื้อญี่ปุ่นญี่ปุ่นน่ารักน่ารักแนวแบบอนิเมะมาใส่นะใช่ไหมอันนี้เป็นเสื้อรุ่นใหม่ของช่องบ้านกูเองนะครับก็สามารถสั่งซื้อได้เลยนะครับผมแปะช่องทางการสั่งซื้อไว้ในคำอธิบายแล้วกันนะช่วยสนับสนุนช่องบ้านกูเองให้ทำคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ต่อไปนะครับไปแล้วบ๊ายบาย
คนรถไหม สวัสดีจ้าเธอจ๋า
สวัสดีจ้าเธอจ๋า อุ้ย มาแอบดูอะไรตรงนี้ ถ้าอยากดูมากกว่านี้ก็สมัครสมาชิกซ่องสุ่มหลังบ้านดิจะได้ดูทั้งคลิปพิเศษเฉพาะสมาชิกไลฟ์สดเต็มย้อนหลังตอบคอมเมนต์ก่อนใครแถมมีเวิร์กช็อปวาดรูปของบ้านกูเองด้วยอ้าวสมัครยังสมัครเลยสมัครสมัครสมัครจะได้เปิดประตูบ้านให้อ้าวเดี๋ยวไปเจอตรงนู้นสมัครยังสมัครดิสมัครเร็ว เอ้ากูไปเปิดประตูให้แล้วเนี่ยมึงออกมาได้แล้ว